ฮัลโหลตะลุยกินอาหารเจที่เยาวราชที่มีให้กินทั้งปี ไม่ต้องรอแค่ช่วงเทศกาลจ้า มาที่ร้านแรก ร้านเจหลีอาหารเจบอกเลยว่าเมนูเขาเด็ดๆหลายเมนูเลยจ้า ไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เป็นแบบจีนแบบไทยนะจ๊ะ นี่ก็คือเมนูเขาเล่มใหญ่มาก พี่เดชก็คือมีความสงสัยเราจะไปอีกหลายร้านใช่ไหม จะได้สั่งแค่เมนูเดียวอะ มีการถาม และเมนูที่นางกำลังกินอยู่ก็คือก๋วยจั๊บจ้าหน้าตาจะไม่คุ้นเคยนะ แต่หอมละมุนนัวมากอร่อยนะคะ
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
และนี่คือกลุ่มพี่ๆที่มาด้วยกันจะเรียกว่าเป็น3 จังหวัดเลยก็คือหาดใหญ่ชัยภูมิแล้วก็
今日も自分らしくご機嫌に過ごしたい。
กรุงเทพจ้าเมนูที่อยู่ต่อหน้าเราคือผัดหมี่กระเฉดแซ่บนัวอร่อยมาก
遠いこと会うこと日々の小さな幸せ。
และเส้นบะหมี่อันนี้คือเหนียวนุ่มอร่อยไม่ไหว
一つ二つ選ぶように身にまとっ
อะไรนี่คือขอกินโชว์1กลุ่มจะเป่าก่อนเนาะมันร้อน กินโชว์แบบเบาๆพอเด้อ
たSNS のおかげで
อ่ะยังไม่จบ
幸せで種を売れる。
เส้นมันเหนียวดีจ้ะ และนี่คือเมนูที่แนะนำอยากให้ทุกคนต้องกินกัน
SNS の